ฮัลโหลทุกคน สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วกับแม่จ๋าพาเพลิน วันนี้จะพามาเพลินหรือจะพามาเหนื่อยก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน วันนี้จะพา น่าจะเป็นพามาเหนื่อยดีกว่าเนาะ วันนี้จะไปเอาดิน จะไปเอาดินเอาปุ๋ยหมัก จะไปเอาปุ๋ยหมักที่กองขยะนะคะ ปุ๋ยหมักนะคะ ที่ทางอำเภอเขาทำไว้นะคะ ให้ฟรีนะคะสำหรับประชาชนคนไหนที่นะคะ จะไปเอาดินนะคะ ดินเป็นปุ๋ยหมักนะทุกคน เขาจะหมักไว้ เขาจะทำไว้ให้นะคะ ฟรีฟรีฟรีนะคะ เคยถ่ายทำไปให้ดูแล้วนะ วันนี้จะไปเอามาอีกนะคะ วันนี้จะไปเอามาอีกเนาะนะคะ เราจะเอามาใส่กระบะผักนะคะ กระบะผักที่ในบ้านกรีนเฮาส์ที่เราเพิ่งทำเสร็จเนาะ วันนี้จะไปเอาดินด้วยกันจ้าทุกคน ไปเอาปุ๋ยหมักด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณสากำลัง ตอนนี้คุณสากำลังเอาเทเลอร์นะคะ เทเลอร์มาห้อยท้ายรถนะคะ มาพ่วงท้ายรถ ที่นี่เขาจะใช้เทเลอร์กันเนาะ เขาจะไม่ค่อยมีรถปิกอัพนะคะ รถปิกอัพไม่ค่อยมีนะคะ ที่นี่นะคะ เขาจะแบบว่าภาษีแพง <laughs> เนาะนะ ที่นี่ส่วนมากเขาก็จะเป็นรถยนต์ส่วนตัวแบบนี้แหละค่ะ เป็นรถเก๋งรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีฮุกต่อท้ายแล้วก็พ่วงเทเลอร์นะคะสำหรับบรรทุกนู่นบรรทุกนี่ก็จะมีเทเลอร์พ่วงต่อท้าย แต่บ้านเราก็จะเป็นปิกอัพเลยเนาะนะคะ เป็นปิกอัพมีกระบะท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้คุณสาก็กำลังเอากระบะ เอาเทเลอร์พ่วงท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาดินปุ๋ยหมักกันนะคะ ไปเลยจ้า เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่สถานที่ทิ้งขยะนะคะ ของอำเภอนะคะ ของเทศบาลนะคะ ของอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ใกล้ๆบ้านแม่จ๋านะจ๊ะ เขาจะมีสถานที่ของอำเภอที่ทิ้งขยะนะคะ อีกจุดหนึ่งเนาะนะคะ แล้วตรงนั้นเขาก็จะรีไซเคิลนู่นนี่นั่น จะทำนู่นนี่นั่นนะคะ ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชนมาเก็บไปใช้ได้ฟรีๆ มาเอาไปใช้ได้ฟรีๆ กองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านทุกคนนะคะ ไปชนโฉมกองปุ๋ยหมักกันจ้านะคะ อีกรอบอีกรอบหลังจากที่พามาดูกันแล้วแหละนะคะ นี่เราก็เข้ามาถึงสถานที่นะคะ ขยะกันแล้วนะคะ นี่คือสถานที่ทิ้งขยะนะคะ ของเขาเนาะ เขาก็จะแยกขยะนะเป็นสัดส่วนนะคะ แต่เราจะเลยไปอีกหน่อยนึงเพื่อที่จะไปเอาปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ของฟรีอยู่ด้านหน้านี่เอง กองเท่าภูเขาเหล่ากาเลยนะคะ เขาก็จะทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ให้นะคะ เอาไปแล้วเราก็จะไปผสมกับดินที่เป็นถุงๆอะเนาะผสมอีกทีเพราะว่าเขาจะเข้มข้นมากนะคะ ปุ๋ยหมักอันนี้เขาจะเข้มข้นมากเลย Måske vi kan køre bag og hvad tænker du? เขาจะเข้มข้นนะคะ โอ้โอเค
We can.
มาถึงเรียบร้อย มาถึงเรียบร้อยค่ะภูเขาเหล่ากาอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ฝนตกเนาะมันก็จะแฉะๆหน่อยนะคะทุกคนโหภูเขาเหล่ากากันอีกแล้ว เป็นภูเขาเหล่ากากันอีกแล้วนู่นทางโน้นเขากำลังทำงาน ให้ดูนะคะเขาก็จะแบบว่าบดเศษไม้บดอะไรแล้วเขาก็จะแบบว่า เอามาผสมเป็นปุ๋ยหมักให้พวกเราเนาะเป็นภูเขาเหล่ากา เดี๋ยวดูสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ค่ะ กองเบ้อเร่อเลย เขาทำงานอยู่นะคะ นี่นะคะ แอบถ่ายแอบถ่ายสักหน่อยเขาก็มาตักแล้วเขาก็ไปกองไว้นะคะ ไหนที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ตรงนั้นทุกคน ไปเดี๋ยวเราเอามาเก็บขยะเรามาตักขยะกันตักปุ๋ยหมักกันอ่ะเรามาเริ่มลงมือกันเลยจ้านะคะแม่จ๋าก็จะคุย <laughs> จะคุยละ <laughs> โอ้ยพูดผิดพูดถูก จะช่วยคุณสานะจ้าทุกคนคนละไม้คนละมือเนาะจะได้เสร็จไวๆเนาะนะคะ อยู่ด้วยกันก็ช่วยกันอันไหนเราช่วยกันได้ เราก็ช่วยอันไหนเราช่วยกันไหวเราก็ช่วยนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเหนื่อย ทุกคนให้เขาทำคนเดียวก็นะคะ มันเหนื่อยมากก็แบ่งเบาภาระหน้าที่กันนะช่วยเหลือกันไปนะคะ ก็มาเอาดินเนาะนะคะ พอดีรถก็ของเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังทำงานอยู่พอดีเลยเนาะทุกคนพอดีมาเข้าเฟรมของแม่จ๋าพอดีเลยจ้านะคะ ก็เขาบดดินผสมดินเสร็จแล้วเขาก็เอาแทรกเตอร์นะคะ มาเทกองไว้ตรงนี้คือสำเร็จรูปนะคะเป็นปุ๋ยหมักที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่ให้ประชาชนคนไหนที่อยากได้ก็มาตักเอาไปนะคะ เขาก็ผสมบดนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เอาแทรกเตอร์นะคะ มากองกองไว้นะคะ รวมไว้ที่เดียวนะคะ ก็มาจังหวะพอดีที่แทรกเตอร์ทำงานพอดีค่ะ ถ้าบังเอิญว่าแม่จ๋าไม่เอาถังมาใส่นะคะ ก็จะโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ ให้แทรกเตอร์เขาเทลงเทเลอร์แม่จ๋าไปเลยหนึ่งกระบวยก็จะเต็มพอดีนะคะ แต่ก็พอดีเอาถังมาเนาะก็ตักใส่ถัง มันก็จะสะดวกไปอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนนะ ถ้าเอาถังมาไปถึงบ้านเราก็หิ้วลงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาใส่ถังไปถึงบ้านก็โกยงานใหญ่กันอีกค่ะนะคะ โกยลง <laughs> นะคะ โกยลงจากเทเลอร์งานใหญ่กันอีก แต่วันนี้ถ้าเกิดไม่เอาถังมาก็ง่ายไม่ต้องมาตักอย่างนี้นะคะ แทรกเตอร์ก็เทใส่เลยนะคะ แต่ก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะอย่างว่านั่นแหละนะคะอ่ะช่วยกันตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นรอบที่2ของปีแล้วนะจ๊ะที่แม่จ๋ามาเอาดินนะคะ ก็จะมาทุกปีละค่ะ ทุกคนมาเอาทุกปีเอาไปปลูกนะคะ แต่ดินปุ๋ยหมักอันเนี้ยเขาจะเข้มข้นมากเลย เอาไปแล้วก็จะต้องเอาไปผสมกับดินที่ซื้อมาเป็นถุงๆอะเนาะนะคะ อีกครั้งหนึ่งถึงจะดีนะคะ เพราะว่าถ้าเอาแต่ปุ๋ยหมักอันนี้ไปปลูกอย่างเดียวมันเข้มข้นมากนะคะ แต่ปีนี้รอบแรกเอาไปไม่ได้ผสมนะทุกคนนะไอ้แปลงที่ปลูกแรดิชนะคะ ปุ๋ยหมักล้วนๆเลยเดี๋ยวมาคอยดูมาคอยลุ้นกันละกันนะคะอ่ะนะคะขยันขันแข็งมันจะดูแฉะๆหน่อยเพราะว่าฝนมันตกค่ะทุกคนนะคะ มันก็จะดูแฉะๆหน่อยอ่ะ
ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่อยากเดินพลุกพล่านเพราะเขากำลังทำงานอยู่ นี่ไงทุกคน เยอะแยะมากมาย เป็นภูเขาเหล่ากา นี่นะคะ เอานี้มาเก็บ เก็บตรงนี้